สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งจะทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ดาวพระอาทิตย์ที่ทำการโคจรยกย้ายครั้งนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจากปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่พอดีค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าในช่วงเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ปีใหม่ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายลัคนาราศีแบบนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละคนอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคมปี หกห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า มกราคม ปี หกหก เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ย้ายออกจากราศีพิจิก และเดินทางเข้าสู่ราศีธนูนั่นเองนะคะ การมาอยู่ในราศีธนูนั้นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริ ซึ่งหมายถึงอุปสรรคปัญหา ความล่าช้า หมายถึงหนี้สิน หมายถึงศัตรูคู่แข่ง หมายถึงเรื่องราวความขัดแย้ง การทะเลาะต่างๆนานา ได้โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนการงาน กิจกรรมแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่กำลังต้องการความก้าวหน้านะคะ สมัยพูดอย่างชัดเจนเลยว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงของการปรับขั้นปรับตำแหน่งหรือปรับเงินเดือน อยู่ในช่วงของการหางานใหม่ อยู่ในช่วงของการย้ายแผนก อยู่ในช่วงของการได้โปรเจกต์ใหม่มาทำ อยู่ในช่วงที่คุณได้รับคำชมจากหัวหน้างาน ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความรอบคอบให้มากหน่อยเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคมีคู่แข่ง มีศัตรู มีคนคอยขัดแข้งขัดขา มีคนรอเลื่อยเก้าอี้ ต้องขออนุญาตบอกกันตามตรงแบบนี้เลยนะคะ ปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานจะมีเข้ามา อย่างชัดเจนค่ะใครที่กำลังดำเนินในเรื่องของการปรับขั้นปรับตำแหน่งมันอาจจะมีความล่าช้าบางอย่างอาจจะติดในช่วงของวันหยุดเทศกาลติดในเรื่องของคำสั่งนายติดในเรื่องของเอ่อสัญญาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ยังไม่อนุมัติอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของหน่วยงานราชการแต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของความติดขัดหรือความล่าช้าคนอาจจะทำให้คุณติดขัดหรือมันติดขัดที่ระบบของหน่วยงานราชการระบบของหน่วยงานบริษัทของคุณที่คุณทำอยู่ก็ได้มันเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบอีกประการหนึ่งนะคะการที่ดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานแบบนี้มันมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสองลัคนาราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเพราะด้วยความสามารถความรู้ความขยันของคุณจะทำให้ตัวคุณนำพาไปสู่ความสำเร็จได้นะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่เป็นเป้าหมายของชีวิตได้เมื่อดาวอริดาวขัดแย้งดาวอุปสรรคมาอยู่ในเรือนกัมมะการงานมันก็จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งค่ะที่ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะได้เจอบททดสอบเกี่ยวกับด้านการงานมีคนเข้ามาแข่งขันกับคุณโดยที่คุณไม่ได้ต้องการการแข่งขันก็ได้มีคนที่เขาจะเปรียบเทียบผลงานกับคุณแบบนี้ก็ได้หรือคุณอาจจะต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์การเปรียบเทียบโดยที่คุณไม่ได้เรียกร้องก็ได้อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะมีญาติพี่น้องมาเปรียบเทียบว่าอ้าวเรียนได้เกรดเท่าไหร่อ๋อเท่านี้เหรอลูกของป้าได้เท่านั้นเท่านี้หรือว่าเอาเรียนจบแล้วไปทำงานที่ไหนได้เงินเดือนเท่าไหร่มีการเปรียบเทียบกันในวงศาคณาญาติของคุณหรือว่าในกลุ่มคนรู้จักของคุณหรือแม้แต่กระทั่งคุณเป็นวัยทำงานก็อาจจะมีเกณฑ์เปรียบเทียบผลงานของคุณกับเพื่อนร่วมงานเปรียบเทียบผลงานของบริษัทคุณกับอีกบริษัทหนึ่งนะคะแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเพราะดาวอริมาอยู่ในเรือนกัมมะ นะแต่ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนเครียดจนเกินไปหรือกังวลจนเกินไปขอให้คุณรู้ว่าอริหมายถึงอุปสรรค อุปะหมายถึงใกล้ศักหมายถึงสวรรค์เมื่อรวมทั้งหมดนะคะก็จะหมายถึงเอ่อก็จะแปลได้ว่าใกล้สวรรค์ใกล้สวรรค์นั่นก็หมายถึงใกล้แล้วใกล้มาซึ่งความสำเร็จนะคะใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วชาวลัคนาราศีมีนได้เดินอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จแล้วแต่เส้นทางนั้นแน่นอนค่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันมีทางขรุขระบ้างมันมีทางหินทางกรวดมันมีทางที่ลุ่มลุ่มดอนดอนบ้างให้คุณต้องเผชิญขอให้คุณรู้ว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่จะนำพาตัวคุณไปอยู่ในความสำเร็จที่จะนำพาตัวคุณไปสู่เป้าหมายแล้วนะคะขอให้คุณอดทนสักนิดหนึ่งนะดาวพระอาทิตย์นะคะดาวเจ้าเรือนอริเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้ไม่ได้อยู่ดวงเดียวตามลำพังค่ะยังโคจรมาร่วมกันกับดาวคู่สหายนั่นก็คือมาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งถือเป็นดาวคู่มิตรและดาวพระอาทิตย์ก็มาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวคู่สมพลด้วย ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ การสื่อสารกับคนรักคู่รัก การสื่อสารการเจรจากับลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญาในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องไปเจรจาไปดีลงานกับลูกค้า อย่าพยายามไปคนเดียว ให้หาใครเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดไปด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ อย่างน้อยเนี่ย จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วย อย่า อย่าไปคนเดียวในช่วงนี้ต้องระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังอารมณ์ ระมัดระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้นะคะ ของชาวลัคนาราศีมีนนะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับเพื่อนด้วย บางคนทะเลาะกับเพื่อนฝูง บางคนทะเลาะกับญาตินะคะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะต้องขัดแย้งหรือขัดผลประโยชน์กับเพื่อนในทีมเพื่อนในกลุ่มนะคะ หรือคนที่เอ่อได้ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน อย่างเช่นแค่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีงานกลุ่มด้วยกันก็มีความคิดความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ใครที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มในช่วงนี้ ให้เพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบ ให้เพิ่มความใจเย็น คำพูดคำจาให้เป็นไปในแนวทางของการประนีประนอมจะดีกว่านะ ไม่ใช่ลุย ไม่ใช่บวก ไม่ใช่พูดจาก้าวร้าวหรือกร่าง แบบนั้นจะยิ่งนำพาความเสียหายมาสู่ตัวคุณและคนรอบข้างนะคะ อีกประการหนึ่งนะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วย โดยเฉพาะสุขภาพตา เลือด ความดัน คอบ่าไหล่ ปวดตามข้อปวดตามแขนต่างๆ อันนี้ต้องดูแลให้ดีด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ